Cyber Attack ตอนเป็นแม่ค้าออนไลน์ไม่ง่ายเลย
ใหม่ ครีมบำรุงผิวหน้าจากสารสกัดธรรมชาติที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลดจุดด่างดำ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ขายดีจนขาดตลาด คนที่ไม่ทันไม่ต้องเสียใจนะ จีจี้เพิ่งได้ตัวใหม่มาค่ะ ใหม่กว่า ครีมสมุนไพรพันปี ช่วยให้ผิวกระจ่างใสไร้รอยดำ สิวฝ้ากระริ้วรอย หายใน 3 วัน แถมยังรักษาแผลสด แผลใหม่ แผลน้ำร้อนลวก ครบจบกระปุกเดียว จีจี้ขอท้าพิสูจน์เองค่ะ ทำไมกลิ่นมันเหม็นตุๆจังอะ
ข่าวด่วนค่ะ ขณะนี้ตำรวจได้เข้าจับกุมคุณบุญหนุน ไฮโซหนุ่มร่ำรวย ที่ลักลอบนำเข้าครีมบำรุงผิวอย่างผิดกฎหมาย ครีมหน้าใสสมุนไพรพันปี
นี่มันครีมเถื่อนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ขอยกเลิกออเดอร์ค่ะ
ได้รับของแล้วจ้า
ฮะของไปถึงแล้วเหรอ ไม่นะไม่นะไม่นะ แย่แล้วจีจีคิดสิคิดสิทำยังไงดี ฮะใครมาตอนนี้เนี่ย สวัสดีค่ะ มาหาใครเหรอคะ
สวัสดีครับ เอ็ดด้าแบร์เองครับผม คือว่าเอ็ดด้าสั่งมะขามคลุก3รสแต่แกะออกมาเป็นครีมสมุนไพรพันปีแทนนะครับ
จีจี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ น่าจะผิดพลาดตอนแพ็คของค่ะ
ว่าแต่ยังขายครีมนี้อยู่เหรอครับ
จีจี้เพิ่งขายไปกระปุกแรกเองค่ะ โชคดีที่เอ็ดด้าเอามาคืน เพราะจีจี้ก็เพิ่งเห็นข่าวว่าเป็นสินค้าผิดกฎหมาย จีจี้จะไม่ขายต่อแล้วค่ะ และจะรีบคืนเงินให้ลูกค้าจริงๆนะคะ
ดีแล้วครับ เพราะครีมของจีจี้เข้าข่ายผิดกฎหมายหลายข้อเลย ทั้งการขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 10,000 บาท การขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ไม่ขึ้นทะเบียนตำรับบัญญัติสมุนไพร มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขายเครื่องสำอางที่ไม่มีฉลากภาษาไทย มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขายเครื่องสำอางที่ไม่ได้จดแจ้ง มีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท หากตรวจพบสารห้ามใช้ เข้าข่ายการขายเครื่องสำอางที่ไม่ปลอดภัย มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และการโฆษณาคุณประโยชน์ สรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จ หรือหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ การเป็นแม่ค้าออนไลน์นี่ไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ อย่าให้ความพยายามที่จีจี้ทำมาต้องเสียเปล่า เพราะการขายของผิดกฎหมายเลยนะครับ
นั่นสิคะ จีจี้ต้องระวังมากกว่านี้แล้วค่ะ
น้องจีจี้คะ พี่สั่งครีม แต่ทำไมได้มะขามสามรสแทนจ๊ะ แต่ก็อร่อยดีค่ะ พี่สั่งเพิ่มอีกสองแล้วกัน
<sighs> โล่งอกโชคดีจริงๆเรา